โอ้ยวันนี้ตึกคึกคักมาก เออ เมื่อเมื่อเมื่อกี้สี่อ่าห้าสาวมิกฟุต ตอนนี้เรานั่งอยู่กับหกหนุ่มแล้วหล่อมากนะฮะ เพิ่งเคยเจอตัวจริง DVI ครับ เย้อ่าเดี๋ยวให้หกหนุ่ม DVI จาก 4NOLOGUE อ่าแนะนำตัวแล้วทักทายชาว Mellow POP อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมสาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา DVI
เอออุ้ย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 
เอ้ย อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
ท่า นี่คือ อ่ะ บอกก่อนนี่คือ Exclusive สำหรับ Mellow POP ไม่เคยทำท่าวงให้ใครเห็น
สุดๆ ครับ
ไม่เคยเลยครับที่นี่ที่แรกเลย
เลย คิดสดสดอ่ะคิดสดจริงสองวิที่ผ่านมา
มันก็
ก่อนเปิดรายการเมื่อกี้
เพิ่งมาเลย
แต่น่ารักมากก็คือหนุ่มหนุ่ม
มาเลย
DVI จะมีท่าประจำวงให้กับชาว Mellow POP ครั้งแรกทุกคน อ่ะ ไหนพร้อมแล้วเริ่มเลย
ตึง
นี่ครั
หนึ่ง
ชาดา
บ ดี วายครับ
สวัสดีครับพวกเรา DVI ครับ
มันต้องบินขึ้นด้วยปะ
เป็นคือ
ตรงตัวเลย DVI อันนี้คือท่าอะไรลูกนกหรือผีเสื้อหรืออะไรเอ่ย
ผีเสื้อครับ
ผีเสื้อครับผม
จะ
เพราะว่าก่อนเริ่มรายการพี่ออตี้ถามพี่ออตี้ถามว่ามีมีท่าประจำวงไหมหรอก
เออ
เอ๊ะยังไงดีอ่ะมีก็ได้ครับเรามีแล้วครับ
เอ
ก็คือคิดสดให้ให้พวกเราครั้งแรกเลยโอ้
อ่า
Exclusive
โห exclusive มาก
exclusive สุดๆฮะ
น่ารักมากอ่ะตอนนี้แฟนๆ DVI นะครับ เข้ามาได้เลยทั้งของ TikTok และก็แฟนเพจเนาะเออ ก็คือทักทายส่งคำถามมาได้เลยนะครับพร้อมกับปั่นแท็กปั่นแฮชแท็กด้วย เออ
ว้าว
ทวิตเตอร์ก็ต้องมาด้วย X X ก็ต้องมาด้วยเออ
อ่า
อ่า เราจะเข้า
ครับผม
เราจะเข้าสู่คำถามซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลย เป็นการ comeback เออ กับซิงเกิลที่มีชื่อว่า
Second Chance ครับ
Second chance
เอ
ผม
อเขาพร้อมเพรียงว่ะ <laughs> เขาซ้อมมาเออ
นานๆทีครับ
หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลแรกไปเดบิวต์ไปคือกับซิงเกิลที่มีชื่อว่า
นานๆที
Sugar ใช่ไหมลูก
ครับ
ซิงเกิลแรกนี่คือก็คือค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันนะ เออ เราเท้าความก่อนหนักหน่วงนะเพราะว่าเราอ่ะเคยผูกพันกับค่ายนี้มาก่อน
อืม
เฮ้ย
ยังไงครับพี่
<laughs> คือขอแฉค่ายสักหนึ่งชั่วโมง <laughs> ไม่แฉน่ะคือ
ต้องเรียกว่าแฉนะ
นะที่นะคือแฉนะคือมันเข้มข้น
อ่า
อ่า
เราแบบผูกพันกับที่นี่มาก
พันอ่า
ผูกพันฉันนอนตีสาม <laughs> คือเข้มข้นมากจริงๆเพราะว่าการฝึกการ train ศิลปินอะหนักหน่วงมากเออเราเลยอยาก่รู้ว่า
ใช
ครับ
คือพี่ออกมาก่อน เออ พี่เลยอยากรู้ว่า เนี่ยวงเราอะหนักแค่ไหน
โอ้เรียกได้
ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย
โอ้มีแค่โอ้ก็ช่วง train ช่วง train เราอยู่กันถึงประมาณกี่โมงตีสอง
ใช่ตีสอง
เวลาปกติ
เวลาเดิม
ใช่ไหมคือเหมือนช่วงเริ่มต้นนะครับ เหมือนพวกเราก็คืออ่าเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เคมีเป็นการปรับจูน
จูน
จูนจูน
กันเราก็เลยใช้เวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็ช่วงแรกเขาก็อ่ะอยากทำอยากทำแบบไหน อยากซ้อมแบบไหน เราทำตารางมาเลย ลองคุยกันในทีมวางแผนมาในช่วงแรกว่า เรามีแผนกันยังไงในทีมที่จะปรับจูนกัน แล้วก็แบบได้ครับพวกผมก็อยู่กันเลยถึงตีสองฮะในช่วงแรก
แต่ถามว่าซ้อมไหม
จูนกัน
ซ้อมไหม
ซ้อม
ซ้อมตีลังกา พวกนี้ลากเบาะมาตีลังกาพี่ตอนตีสอง
กำลังจะถามเลยว่า เอ๊ะ ถึงตีสองเนี่ยซ้อมอะไรมา
ทำ ทำอะไรกัน
หรือจูน
ซ้อมประมาณสองชั่วโมงที่เหลือตินนั่งตีลังกากันอยู่
นั่งคุย
กินข้าวอีกสี่พี่
กินข้าวอีกสี่ชั่วโมง
แต่แต่คือทั้งทั้งหกคนอ่ะคือยังเรียนอยู่ด้วยฮะ
อ่ามีคนที่เรียนอยู่แล้วก็มีคนที่จบแล้วฮะ
อ่า ผมเพิ่งจบครับยังมีน้องๆเรียนอยู่
ผมยังเรียนอยู่เลยครับผมตอน
ฮะ
ผมก็ยังเรียนอยู่เออ
มหนึ่ง
มีความมามี
เฮ้
มหนึ่ง
ความมา
เออ
แล้วแบ่งเวลากันยังไงทำไมถึง match กันได้เออ
อื ม อ่าต้องถามน้องๆดีกว่า
อ่
อืม
อ่าเชิญเลยฮะ
า
อืม
น้องชีต้า
ไม่ใช่
เฮ้ย
เอาเล่นเอาเลย
ไม่
คนนี้ก็จบมานานแล้ว
มีน้องๆที่ ยังมีคนที่เรียนอยู่ฮะ
โอเคโอเคอ่ะอ่ะคุณเรียนอยู่อ่ะให้คุณพูด
อ่าให้คนที่เรียนอยู่
ก็คือผมผม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อโอเคครับของผมก็ แบ่งเวลาตอนเช้าก็ไปเรียนตอน เย็นก็มาซ้อมอะครับแล้วก็
อืม
อืม
บางวิชาอาจจะต้องคุยกับอาจารย์บ้างอะไรอย่างนี้แบบก็ยังดีที่แบบอาจารย์เข้าใจ
อืม
อื
อ่า
อืมก็คือ
ม
น้อง
หนักหน่วงทั้ง part เรียนกับ part
ใช่ครับก็ต้องแบบแบ่งดีๆหน่อย
ศิลปินเลยโอ้โห โอ้โหแล้วแล้วแล้วถึงตีสองเนี่ยทุกวันไหมลูกหรือไง
โอ้ยในช่วงเดือนแรกเกือบนะช่วงสองสามเดือนแรกก็เป็นแบบถึง
แล้วเป็นเป็นช่วงๆเนาะ
โอ้
ไหมตีหนึ่งตีหนึ่งตีสอง
ถึงถึง
ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นจนจน
อืม
เอ อาร์ พี่พี่ทีมงานบอกว่ากลับบ้านได้แล้วกลับเถอะ
กลับเถอะ
ตอนแรกเขาไม่เคยคุมเวลาพวกผมเลยว่าแบบพวกผมวางตารางซ้อมมาเขาบอกโอเคอยากซ้อมได้ซ้อมแต่หลังๆมาเขาบอกว่าต้องคุมแล้วต้องคุมหน่อยอะกลับบ้านแบบสี่ทุ่มนะห้าทุ่มพออะไรอย่างงี้แบบจะได้มีเวลาตื่นไปเรียนกันด้วยให้ไม่กระทบกา
เออ อืม โอ้
เขาก็เขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วง
รเรียน
เป็นห่วงโอ้ยจริงๆค่ายก็น่ารักค่าย
จริงๆแล้วใช่ไหม
อืม
ค่ายแบบว่ามีความแบบว่าก็ต้องแบบแบ่งเวลาเนาะเออพักก็คือพักอะไรอย่างงี้เนาะเออแต่สุดท้ายก็คือก็คือเข้มข้นจนได้เดบิวต์อ่ากับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อ่า
ซิงเกิลแรกรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ฮะ
ไม่ต้องแย่งกันตอบทุกคน
เออไม่ไม่
ไม่ใช่หรอก
ไม่ต้องแยกกันตอบ
ทุกคน
ไม่พี่มีไมค์แล้ว
พี่มีไมค์แล้วพี่มีไมค์ส่วนตัวฮะเนาะ
อ๋อโอเค
โอเค
ขออนุญาตทวนถามทีหนึ่งนะ
<laughs> รู้สึกไงพอได้เดบิวต์ปุ๊บอะเออแบบรู้สึกไง
อ๋อเรื่องแรก เราขึ้น stage แรกกันที่ Octopop ที่ราชมังซึ่งแบบเป็น
อืม
stage ที่ใหญ่มากอะไรเงี้ยพวกเราก็รู้สึก ตอนแรกคิดว่ามันจะตื่นเต้นมาก
อืม
แต่พอขึ้นไปก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากแต่ว่าแบบว่าก็รู้สึกดีใจที่ตอนนั้นแบบ feedback ดีมากทุกคนให้การสนับสนุนกันมากแล้วก็แบบว่ามีแบบเพื่อนๆเขาเรียกว่าไงเพื่อนๆใน
เออใช่ใช่ใช่
เพื่อนเพื่อนครอบครัวในวงการ
วงการของเราก็แบบว่าช่วยกันสนับสนุนกันอย่างดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้นะครับ
อืม
อ
อุ้ยืเร็วๆนี้เท่ากับว่าเอ้ยเดือนตุลานี้มัน
ม เออเหมือนจะมี
เฮ้ย
มี
อะไร
อะไร
มีอะไร
เดี๋ยวให้ spoil เดี๋ยวให้ spoil
<laughs>
คืออันนี้ซิงเกิลแรกเดบิวต์อ่ะก็ได้ไปโชว์งานใหญ่แล้วนะ
ครับ
แล้วไม่ไม่พอนะซิงเกิลล่าสุด ซิงเกิลเนี้ย Second Chance นะก็คือได้ไปแบบโอ้โหใช่ไหมไปโชว์ด้วยใช่ไหมที่งานอะไรเราเราลองเมาส์
อ๋อโอเคครับผม Battle of Tokyo
อ
Better โตเกียว
ฮะก็คือเราไปเราไป
่า
Battle of Tokyo เนี่ยในช่วงที่กำลังจะปล่อยเพลงสองแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาแค่เพลงสองไปเราเอาเพลง
อ่า
Sugar กับ To The Top ที่เรา featuring กับ
To the Top
อ่า
Psychic Fever เนี่ยไปเฉิดฉายที่นู่นด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ครับใช่
โอ้ย
ใช่ไหมแล้วบรรยากาศงานเป็นยังไงบ้างมีคน <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราเมากันคนดูที่งานนี้ Battle of Tokyo น่ะ กี่คนนะลูก
โอ้ยรวมๆกันห้ารอบน่าจะสัก
แสนกว่า
โหเป็นแสนได้
แสนห้าเกือบสองแสนเลยอะครับ
ใช่ครับ
เพราะเพราะเราเล่นกันห้ารอบสอง
ที่สุด
ใช่
เมืองโตเกียวกับโอซาก้าใช่ครับ
ใช่
โอ้โหก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเนาะ
ดี
ดี
สำหรับการได้ไปโชว์
ครับ
มากดีมากๆครับ
อืมก็ได้ตก inter fan มาด้วยเออ
ใช่
ทีนี้เข้าเรื่องซิงเกิลอันนี้เลยซิงเกิลสองเลย Second Chance มีที่มาที่ไปยังไงคอนเซปต์เป็นยังไง
อืม
ชอบชอบกัน อันนี้คือเป็น character วงใช่ไหม นี่คือเป็นนี่คือเป็น character วงแบบว่า
character วงคือ
ที่แบบว่า
อืม
จะมีการช็อตหนึ่งเพื่อแบบอ่าจะได้ไกลเกลี่ย
อืม ช็อตหนึ่งแบบอืม
ใคร
กัน
ใครใครใครนะ
ใครนะที่จะพูดใช่ไหมเออ
อ่ะเดี๋ยวต้าเป็นตัวแทนตอบแทน
โอเค
อ่าติดตามก่อน
เพื่อนๆแล้วกัน ครับผมก็ซิงเกิลที่ สอง ของเรา Second Chance นะครับ ก็คือเราจะมีกลิ่นอายความเป็น DVI เหมือนเดิมแหละแต่ว่าจะ level up ความแบบน่ารักสดใสที่แบบมีจังหวะ
อ่า
groovy เป็นเพลงป๊อปที่แบบอ่ะทุกคนเข้าถึงง่ายเต้นตามได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เนื้อหาก็จะเป็นตามตามความหมายเลยครับคือ Second Chance ก็คือโอกาสที่ สอง เป็นการที่เราเนี่ยได้โอกาสที่สองด้วยว่าเราเราแบบเราตัวเองเราก็เป็นโอกาสที่ สอง ด้วยที่ถ้าเกิดคุณผิดพลาดอะไรเราก็จะเป็นโอกาสที่ สอง ให้คุณนะ มันไม่ใช่แค่เรื่อง แง่ความรักอะพี่มันคือแง่แบบในการทำงานใช้ชีวิตหรือการตัดสินใจในการลงมือทำอะไรสักอย่างถ้ามันผิดพลาด เราก็จะยินดีเป็นโอกาสที่สองเราจะสู้ใหม่ เลือกผิดเธอก็แค่เลือกใหม่เลยครับพี่อย่างนี้เออ
อุ้ยเลิศเลิศเลิศชอบแบบไอเดียของเพลงของค่ายค่ายนี้มากเลยอะมันเหมือนแบบมีความ create แล้วก็ลึกซึ้งทุกเพลงเลยทุกศิลปินเลยนะฮะแล้วอันนี้คือได้ข่าวว่าพี่แอม
อืม
ใช่
อ่าใช่พี่แอม
โอ้การันตีมาก
พี่แอมพี่แอมเป็นคนแต่งใช่
พี่แอมเป็นคนแต่ง
ใช่
produce ใช่ครับ
รับ produce ด้วยใช่ไหมฮะ
produce
ใช่ครับ
ทำงานกับพี่แอมเป็นยังไงบ้างฮะ
ด้วยครับ
อุ้ย
อืม
สนุกเนาะ
ครับ
มาก
สนุกพี่แอมเป็นคนแบบ friendly joy ๆอยู่แล้วเวลาเวลาได้เจอหน้าพี่แอมเหมือนได้ความรู้สึกเหมือนได้เจอ
ๆเจอแม่
เออคุณแม่คุณแม่
คุณแม่
พี่สาวพี่สาวพี่สาว
คุณแม่
พี่สาวเออ
พี่สาวพี่สาวโอเค
พี่สาว พี่สาวนะพี่แอม
พี่แอมโกรธแล้วนะ
ชอบกัน
พี่แอมโกรธแล้ว
พี่แอมดูดูอยู่แบบอืมเยอะ
ไม่ เพราะว่าที่ที่บอกว่าเป็นคุณแม่คืออะไรนะพี่แอมคือแบบว่าอยู่กับพวกเรามา
อยู่มานานแล้ว
อ่
นานใช่
คือคือคือพวกเราได้รู้จักกับพี่แอมมาเป็นปีแล้วครับใช่ใช่ก็ได้ได้เจอกันมาเรื่อยๆจนพอได้ออกมาปล่อยเพลงสองที่พี่แอมได้เป็นโปรดิวเซอร์หลักเนี่ย
า อ่า
อืม
เราก็เลยได้ทำงานได้คุยเล่นกันตอนพี่แอมไปอยู่ในห้องไกด์อย่างเงี้ยเราก็จะแบบพี่แอมครับผมแล้วพี่แอมเป็นคนใจกว้างมานะคือปล่อยให้เราได้เสนอไอเดียด้วยได้แบบเอ้ยพี่แอมครับผมว่าอย่างนี้เดี๋ยวอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพี่แอมว่ายังไงครับพี่แอมเขาก็เป็นคนแบบโอ้เอาเอาเลยเอาเลยสมุยเอาเลยทุกคนทุกคนว่ายังไงเห็นด้วยก็โอเคอะไรเงี้ยน่ารักมากจริง
โอ้แสดงว่าพวกพวกเราอ่ะได้มีส่วนร่วมในเพลงนี้เยอะเหมือนกันใช่ไหมอ่ะมีส่วนร่วมอะอะไรบ้างลูก
ใช่ คือถ้าหลักๆ ตอนนี้ก็พวกเรามีโอกาสอ่าต้องเรียกว่าแรปเปอร์ครับที่เป็น main rap ก็คือมีสมุยมีผมแล้วมีน้องตังเนี่ยฮะที่จะเป็น
อ่า อ่า อ่า
คนที่แบบว่าอ่ะเป็น main rap เป็น main rap หลักของวงแล้วพี่แอมก็ให้โอกาสพวกเราแบบว่าเหมือนไว้ใจพวกเราอะพี่ว่าอ่าลองแต่งแรปมาไหมเพราะว่า
อืม
first draft แหละของเพลงเนี้ยมันยังไม่มีแรปแล้วเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่ามันขาดหายอะไรไปอยากจะเพิ่มสีสันเพิ่ม
อืม อืม
dynamic เพิ่มเนื้อหาอะไรในเพลงเนี้ยเขาเลยบอกว่าอ่าลองให้สามคนเราไปลองแต่งกันมาดูแล้วพี่แอมก็จะ
ๆอืม
อืม
ช่วยเกาให้ก็คือน่ารักมากให้พวกเราได้
อืม
มีโอกาสครั้งแรกในการทำครั้งนี้เลยครับแล้วก็
ใช่ ครับ
draft แรกๆพี่แอมก็โอเคเลยพี่แอมก็บอกว่าได้ใช้ได้เดี๋ยวมาลองดู
ใช่
ดูเลยอะไรอย่างเงี้ยน่า
อืม
แล้วแล้วนอกจากนั้นตอนอยู่ในห้องอัดนะฮะพี่แอมก็จะแบบอ่ะลองลองไปนั่งที่โต๊ะเลยไปไปลองไปลองเป็น
รักมากเลย
คุมบอร์ดเลย
guide vocal เลยคุมเลย
ใช่
หา
ผมก็แบบผัด
ใช่ครับพี่แอมพี่แอมถอยลงมาแล้วก็พี่แอมบอกอ่ะนั่งเลย
อ่ะ เออพวก
เป็น produce เองเลย
เหมือนเหมือนเราเป็นคนแต่งอะครับเราจะมีความเข้าใจพี่แอมเขาก็จะน่าจะเข้าใจในมุมของคนที่เราเป็นคนแต่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากได้ประมาณนี้อะไรเงี้ยพี่แอมก็เขาก็จะวางใจปล่อยพันเนี่ยให้เราแบบอ่ะโอเคพี่ต่างเข้าไปเรานั่งเอ้ยพี่เอาใหม่ไหมอีกที
อืม
ชอบไหมท่อนนี้ใช่
นึงอะไรอะอะไรเงี้ยใช่ให้เราได้ลองแบบ
ให้เราทำงานนะให้เราทำงานจริง
ได้ลองเล่นกันเองเลยให้เราแบบอืม
บางอ่ะแสดงว่าเพลงนั้นก็คือเป็นแบบเพลงที่ผ่านตัวตนหรือไอเดียของพวกเราแบบว่าเต็มๆด้วยใช่ไหม
ด้วยด้วยครับใช่
โอ้โหน่าภาคภูมิใจแทนอ่าทีเนี้ยเอ็ม
อืม
วี บ้างเพราะ เอ็ม วี คือสวยมากเออสมราคา 4NOLOGUE
ผมชอบผมชอบ
ถ่ายที่ไหนยังไงแล้วก็แบบกี่วันกี่ชั่วโมงรู้ในการถ่าย
ๆโอ้
อืม
ถ่ายวันเดียวครับถ่าย
วันเดียวครับ
โอ้โห
วันเดียว
ถ่ายที่ไทยนี่แหละครับ
ถ่ายที่ไทย
แล้วหลายฉากอะไรขนาดนั้นนะ
ก็ทุกอย่างถูก set up
เซตอยู่ในสตูเดียวใช่
ใน เป็นสตูครับผม
โอ้โหสตูที่ไหน
เป็นโกดังใหญ่
โอ้แถวเราไปแถวไหนกันนะทุกคน
ผมจำไม่ได้
ๆเรา มันเราหลับมาแล้วแล้วก็ตื่น
เราถ้าเรากลับมาแล้วก็โอเคถึงแล้ว
ผมตื่นมาอยู่ตรงนี้แล้ว
เหมือนโดนแบบว่าลักพาตัวมาแบบปุ๊บ
ถึงอ้าวโอเคเราอยู่โกดังแล้วทุกคน
อยู่แถวปทุมไหมเออ
ปทุมปทุม
โอ้
ปทุม
ใช่ใช่
โอ
ใช่สตูที่ปทุมป่ะ
้
ไกลมาก
เนอะ
อ้าวโดนทบุรี
นนทบุรี นนทบุรีนนทบุรีใช่มันติดกัน
แต่มันติดกัน มันติดกัน
อ๋
นนทบุรี
อ่า
อ
โซนสตูเยอะๆอ่ะเออแต่สุดท้าย
ใช่
ตื่นเช้าไงพี่ตื่นมาทีเอาถึงแล้ว
คือ
คือคือเราเราเราออกกันตั้งแต่เช้าแบบ
ตื่นเช้า ต
พอถึงปุ๊บี พอเออพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นกำลังขึ้นแล้วพอเราออกมาจากสตูก็มืดสนิท
ท้องฟ้าส้มเลยกำลังค่อยๆขึ้น
โอ้โหเกือบเต็มวันเลยอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น ใช่
ครับผม
เออแล้วเนื้อหาคอนเซ็ปต์ของ
ใช่เกือบเต็มวัน
เอ็ม วี มันเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผมก็ตัว เอ็ม วี นี้ เรายกอ่าสถานการณ์และ
ตางๆ
อื่ม
ต่างๆเกี่ยวกับการขอโอกาสที่สองเข้ามา
ใช่ อืม
ตรงตัว
ไม่ว่าจะเป็นการแบบว่า
อยู่ในศาล
อยู่ในศาลอยู่ในการแบบ
คลิปตุ๊กต
ที่ตุ๊กตา
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์พยายาม
า
เออ
แบบจะขอแบบเอ้ยให้เราได้พูดหน่อยอะไรอย่างงี้
ให้เราได้โอกาส
อืม
ใช่ครับผม
ใช่
โอ้โหคือไม่ใช่แค่การเซตสตูนะมันมีไอเดียของของแต่ละฉากด้วยเออแล้วความความยากง่ายล่ะ
ใช่ใช่ครับ มัน
กับเพลงแรกยังไง
อืม
ผมตัวผมเองผมรู้สึกนะครับว่า เอ็ม วี เอ็ม วี ตัวเนี้ยมันเป็น เอ็มวี
อืม
ที่ค่อนข้างให้เราได้สะท้อน character ออกมาได้หลายแบบเพราะว่ามันมีการ
อืม
set set สถานการณ์ต่างๆที่ต่าง
อืมอืม
อืม
ไปใช่ไหมเราก็จะได้แบบเฮ้ยเราเราอยู่ในตู้คีบตาแล้วเป็นตุ๊กตา
ก็ต้องน่ารักน่ารัก
เราต้องเป็นตุ๊กตากันนะแล้วเราเราต้องให้เขาเลือกกับเราอยู่ในศาลเราต้องแบบโวยวายแบบเฮ้ย you เลือกเราดิทำไมทำไมไม่เลือกเราอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบมีทั้งน่ารักมีทั้งเท่มีทั้ง
หลาย feel มาก
อ่าใช่
กวนอะไรเงี้ย
ครบรถเป็นความเป็นความ contrast ที่ลงตัวพี่
ครบรถเลยวันนั้น จริง
เออเออเออ
ผมว่ามันน่าสนใจดี
แล้วเราได้มีการเสนอไอเดียไหมลูกกับ เอ็ม วี อืม
อืม
ถ้า เอ็มวี
อืม
ผมว่าเราไว้ใจให้ผู้กำกับก็คือพี่เน็ตครับ director เน็ตให้เขาแบบ
อ๋
ใช่
ว่า
อ
ไกด์ให้เราเลยเราก็รู้สึกว่าเราอยาก
เราเคยร่วมงานกันแล้วรอบหนึ่ง
ใช่
อืม
จบเลยตั้งแต่
ใน
ใช่
expert มามาทำงานด้วยก็คือภาพเลยออกไปสวยมากแบบโอ้โหดีมากนะฮะเออ
ครับผม
ทีเนี้ยมันมีอีกจุดหนึ่งคือท่าเต้น
อ่
ครับ
พวกเธอก็ยังเต้นโหดเหมือนเหมือนเดิม
า ยาก
ใคร choreograph หรือหรือมันยากง่ายยังไงอ่ะในลอง
อ่าก็
ทีม Harlem Shake เนาะ
ลอง โอ้แต่ละคนแต่ละทีม
Harlem Shake ครับผม โดยได้พี่เจด้าเป็นคนแบบคุมโปรเจกต์
ใช่
คุมโปรเจกต์ทั้งหมดใช่ครับผม
ของเพลงเราทั้งหมดใช่ครับ
พี่จะได้มาเองเลยอืม
แล้วกว่าจะผ่านดาบก็นั่นแหละครับ
<laughs> การันตีเลยพี่จะได้ที่สุดเออยากยากเลยใช่ไหม
การันตีสุดๆครับผม ยากไหม
ถึงแม้ว่าเพลงจะน่ารักแต่ว่าท่าก็ยังแบบโหดอยู่
อืม
ท่าก็ยังมีความเป็นพวกเราอยู่
อืม
เป็น groove
อืม
ดี
มัน
มีสไตล์หน่อย
วายใช่
ใช่มันมีสไตล์มันมี groove ที่แฝงอยู่ในท่าเต้นที่ที่ให้มันดูง่ายแต่เราก็ต้องฝึกกันเพื่อให้ท่าเต้นนั้นมันมี groove มี dynamic ของมันอยู่
อืม
มันเหมือนถ้าไม่ได้แบบว่ามีแบบ
อ่า
ยากอะไรมาแต่คือทำยังไงให้มันดูออกมาแบบมีสไตล์
มีสไตล์
ให้มันสื่อสาร
สื่อสารด้วยใช่ไหมอยากดูสดๆจังเลยอะ
เราลุกอ๋อ
ลุกเลยเหรอขอเวทีได้ไหมหรืออาจจะนั่งนั่งเต้นได้ไหมเออ
อ่าเฮ้ย
โอเคเราเอาแบบเวอร์ชัน TikTok ไหมเรามี
TikTok
TikTok challenge
มี challenge
งั้นเรามาลองทำมา
มา
ได้ครับพี่พี่พี่ต้องทำด้วยนะ
อ่ะลองลองดู
เดี๋ยวผมร้องเพลงให้
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
พร้อมนะครับทุกคน
เดี๋ยวเราช่วยกันร้องช่วยกันเต้นพร้อมกัน
โอเค
เอาสักรอบหนึ่งก่อน
ได้ครับมาหนึ่งสองสาม
You got to go now เลิกดิเลิกดิเลิกกับเขา เอาดิเอาดิ take him out เพราะเธอเพราะเธอไม่ควรต้องเจอคำว่าเสียใจ now เลิกดิเลิกดิเลิกกับเขา ไม่ต้องไม่ต้องกลัวจะเหงาคิดดูให้ดี มีใครที่ดีรอเธอตรงนี้ right now
อุ้ยเนี่ยเข้าใจแล้วว่าถ้าเต้นมันไม่ได้ยากมากแต่ทำยังไงให้มันมีแบบสไตล์แล้วคือหกคนอะต่างกันหมดเลยเนาะ ถ้าเหมือนกันแต่เป็นยังไงให้ inner ของแต่ละคนออกมา ถูกใช่ไหมเออ
แต่มันยากนะพี่เพราะผมเป็นแบบเด็กดีเด็กเรียบร้อยแล้วต้องทำเป็น bad boy
จริงๆพวกเราช่วงแรกๆเราเต้นพร้อมกันมากครับเต้นกันแบบเนี้ยบางเขาก็บอกว่าไม่เอามันมันมันพร้อมเกินไปอะไรเงี้ยเอาเป็นตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยครับ
แล้วนั่นก็เป็นเอกลักษณ์ของของวงด้วยเนาะเออใช่ไหมอ่ะงั้นถ้าฝากแฟนๆหน่อยว่า เอ็ม วี เพลงเนี้ยมีความพิเศษยังไงอยากให้ทุกคนได้ดูยังไงอืม
โอ้ครับ
ช้างท่องไหนดีครับ
ก็ M เอ็ม วี นี้พวกเรา
ขอไมค์หนะครับโอ้โหเอาไมค์ขึ้นมาครับ
โอเคครับ ก็ เอ็ม วี นี้พวกเรา DVI นะครับ แล้วก็ทีมทั้งหมดตั้งใจกันมากๆ ก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนนะครับ เข้าไปดู เอ็ม วี Second Chance นะครับ แน่นอนว่าอย่าลืม Sugar ด้วยนะครับ นั่นคือซิงเกิลแรกของพวกเราก็ฝากทั้งสองเพลงด้วยนะครับ เย้
เดี๋ยวเราจะส่งเข้าเพลงของน้องด้วยด้วยนะ ไปฟังกันเลยนะคะเดี๋ยวให้
อยากฟังแล้ว
ให้ให้ส่งเข้าเพลงเองดีกว่าเออไปฟังเพลงนี้อะไรยังไงอาจจะให้
แฟงลองไหมพี่เป็นแบบ
แฟนๆฟัง อ่ะลอง
ดีเจ ดีเจ
ดีเจแฟงมาเดี๋ยวยังไม่ทราบคนนั้นดีเจอ่ะเริ่ม
ครับผมผมเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยสามารถเลือกหาโอกาสที่ สอง ของทุกคนได้เสมอ ถ้ามีโอกาสครั้งนี้แล้วอย่าปล่อยให้มันหลุดลอยไป งั้นไปฟังกับ Second Chance ของ DVI ครับผม
อุ้ย